สุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับผมมันน่าจะยังไม่ถึงแต่ก็สุขสันต์ล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมใช่แล้วก็วันนี้นะครับผมอีเวนต์ใหม่มานะครับผมใช่แล้วคืออีเวนต์ของฮาโลวีนนั่นเองใน All Star Tower Defense โตะนั่นเองด้วยนะผมมีโตะปะวะอีเวนต์ที่เราจะได้ของในวันนี้นะครับผมก็เป็นพวกลูฟี่นะลูฟี่ที่เป็นแบบร่าง100เงาอะไรนั่นนะทุกคนนะครับผมใช่ร่าง100เงานะครับผมถือดาบถือดาบทุมอะไรเท่ๆเก๋ๆนะครับทุกคนประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าวิธีได้มันได้ยังไงนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตัวนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่าว่าวิธีเล่นมันเล่นยังไงนะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับเราจะเห็นกับร้านลุงอยู่2อันนี้ไม่ใช่ร้านลุงนะครับผมเราจะเห็นร้านลุงกับพีระมิดนะครับผมไม่ใช่พีระมิดเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมแล้วผมก็เป็นประมาณนี้2อย่างนะครับผมก็เดี๋ยวเราให้ดูตรงร้านลุงก่อนแล้วกันร้านลุงคนนี้นะครับผมก็เป็น ไอพวกลูฟี่นี่เลยนะครับผม6ดาวตัวนี้นั่นเองทุกคนเก็บ candy นะครับผมสงสัยดิ candy มันได้มาจากไหนไว้ทุกคนนะครับผม ก็ได้มาจากการที่เราลงตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับผมใช่แล้วตรงนี้ก่อนแล้วผมก็นี่นะครับผมลูฟี่6ดาวนะครับเก็บ candy 30,000เลยนั่นเองทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าโคตรนานนั่นเองมันไม่ได้ยากหรอกมันนานนะครับผมเพราะว่ามันใช้เวลานะครับผมนี่นะครับผมสามารถแลกจาก candy เนี่ยเป็นอันนี้ได้เลยนะครับผมตัว EP นั่นเองทุกคนนะครับผมถือว่าเฟี้ยวนะถือว่าเฟี้ยวดีนะครับผมใช่ก็ไม่ต้องแลกนะครับแลกอันนี้ดีกว่านะครับผมคุ้มกว่าเยอะผมคำนวณมาแล้วเนี่ย30,000ถ้าเกิดผมเอา30,000ของลูฟี่นะครับมาซื้ออันนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมจะได้มา60ตัวนะครับก็ไม่คุ้มอยู่ดีก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมซื้อนี้ไม่มีใครไปซื้อนี้อยู่แล้วละมั้งนะโอเคผมต่อมาร้านนี้เลยทุกคนนะครับผมร้านมันก็เรียกร้านก็ไม่เชิงเนาะทุกคนเนาะมาต่อมาครับผมอันนี้เลยทุกคนนะครับผมก็นี่นั่นจะเป็นอาวุธที่เราสุ่มมาจากกล่องตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมไปมีเพชรอยู่แค่250เองอะทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันด้วยดีกว่าทุกคนนะครับผมโอเคเข้าตรงนี้เลยครับผมมี setting นั่นเองทุกคนนะครับผมมาเข้ามาผมเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับผมณวันที่ 13 เดือน 10 นั่นเองทุกคนนะครับ2021 นั่นเองทุกคนประมาณนั้นก็จะแจกโค้ดที่ใช้ได้อยู่นั่นเองทุกคนนะครับผมมีอยู่4โค้ดนะครับโอเคมาโค้ดแรกของเรานะครับคือโค้ดนี้เลยนั่นเองทุกคนนะครับผมก็ใส่กันได้เลยทุกคนนะครับผมนี่โค้ดนี้ให้ดูแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็เปลี่ยนโค้ดต่อไปนะครับทุกคนครับผมเป็น fruit 100K นะครับผม fruit 100K นะประมาณนี้ใส่ไปละได้มา300 gem นะครับผมต่อมาครับผมโค้ดนี้ครับผมโค้ดนี้ นี่ครับผม longwait นะครับผมรอนานรอนานนี่ต่อครับผมนี่ต่อเลยทุกคนโค้ดนี้มันดูไม่ทันนี่นะผมโค้ดนี้ทุกคนนะครับผมได้มาทั้งหมด 1,400 gem นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับว่าจะได้ของดีไม่นะนะครับอีก2รอบก็การันตีแล้วก็ลองสุ่มกันไปดีกว่านะครับผม อุ้ย epic มันก็ต้อง epic แล้วนะครับอีก2รอบการันตีครับผมก็ผมได้ดาบ epic มา3เล่มแล้วเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมลองไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวผมลอง อัปเกรดดาบ epic ให้มันเป็นอันนี้กันก่อนนะครับผมทุกคนนะเป็น ultra epic นั่นเองultra epic นะครับผมประมาณนี้โอเคทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสอนใส่ของอะไรดีกว่าก็เดินมาตรงนี้นะครับผมพอเราสุ่มได้ที่เราต้องการแล้วนะคืออาวุธพวกนี้พร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็ จิบอาวุธที่เราต้องการนะครับผมมาใส่ตรงนี้ได้แล้วนั่นเองไม่ต้องกดตัวนะกดตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าอาวุธไหนเหมาะกับตัวไหนนะครับผมมุมหัวนะครับจะมีอยู่นะครับบอกว่ามันจะบอกอยู่ว่าอันไหนถึงใช้อาวุธอันไหนนะครับผมใช่แล้วแต่ถ้าเกิดไอตัวไหนที่ไม่มีนะครับผมก็ไม่ต้องเอามานะเพราะมันไม่คุ้มเหมือนกันนั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วก็แนะนำนะครับผมให้เอาไปทั้งหมดแค่3ตัวนะที่มันสามารถใช้ได้นั่นเองทุกคนนะครับเพราะว่ามันดันในดันสามารถวางได้แค่3ตัวนั่นเองสูงสุดได้3ตัวเนาะแล้วก็อาวุธนะครับที่แนะนำนะครับขอให้เป็น epic ขึ้นไปเพราะมันจะได้ตีแรงนั่นเองทุกคนนะครับผมเพราะขนาด epic อะขนาด epic ธรรมดาทุกคนนะครับ epic อย่างเงี้ยมันยังไม่ผ่าน wave ไอ้นั่นเลยทุกคนนะครับผม wave 20นะถ้าเราอยากผ่านก็แนะนำใช้เป็นไอ้นี่ ultra epic นะครับทุกคนครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดต่อเลยแล้วกันมีเยอะปุ๊บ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  โอเคโอเคก็วิธีได้คริสตัลนี้มานะครับผมก็ลงดันเหมือนกันนั่นเองทุกคนครับเรียกดันก็ไม่ถูกหรือเปล่านะผมดันนี้นั่นเองโอเคเราพูดมาช้านะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในดันนะครับผม ก็ในตัวนี้ที่ผมเอามาคือทันจิโร่กับอันนี้นะครับผมเจนอสแล้วก็ก็อดอุซบนะครับเทพเจ้าของเรานั่นเองก็ไปเลยนะครับผมว่าเราเข้ามาตรงนี้เรารอแป๊บหนึ่งนะมันจะมีเวลาบอกนั่นเองทุกคนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนเชื่อแล้ว ก็ลูฟี่หกดาวนะครับผมบอกเลยว่าต้องเก็บ 30,000 เข้าตรงนี้เรื่อยๆนั่นเองประมาณนั้นโอเคทุกคนนะครับเมื่อเราเข้ามาในดันนะครับผมเราจะเห็นจากเรื่องอะไรม็อบไซโคใช่ป่ะไอตัวเนี้ยถ้าเกิดพูดผิดก็ขออภัยนะครับผมนี่จากเรื่องม็อบไซโคนั่นเองทุกคนนะครับผมก็หน้าตามันก็ก็วิธีตีนะครับผมเห็นตรงนี้ป่ะเราสามารถวางทั้งหมด3ตัวในรวดเร็วได้เลยนั่นเองทุกคนนะครับผมประมาณนี้ ปุ๊บปุ๊บนี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมวาง2ตัวก่อนนะครับผมประมาณนี้ทุกคนเห็นป่ะแค่นี้แหละแล้วก็เห็นบูม่าไหมทุกคนนะครับบูม่ามันไม่มีขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเราวางบูม่าบอกเลยว่าตีไม่ดีนะครับผมให้ระวังมีอะไรที่มันมีขึ้นมุมหัวนั่นเองด้วยนะมุมหัวใช่ก็จะเป็นอาวุธตามประเภทของมันนะเมื่อกี้ผมวางก็อดอุซบลงไปแล้วทุกคนนะครับผมประมาณนี้ ก็ให้เราตีไปเลยโอ้ต่างๆนี่หายไปก็ให้เราตีไปเรื่อยๆนั่นเองทุกคนนะครับผมเพราะว่าต้องเนี้ยประมาณนี้ทุกคนนะครับเก็บประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับแค่เรา AFK ทุกคนมันเป็นแบบว่าให้เรา AFK อะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับผมทุกๆ10 wave นะครับผมจะมีนับเวลา1ครั้งนั่นเองทุกคนนะครับแล้วก็พอนับเวลาเสร็จใช่ป่ะเลือดบอสก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าบอสมันมาตอน wave 10นั่นเอง wave 10ขึ้นไปอย่างเช่น10 20 30 10อะไรเงี้ยประมาณนี้ทุกคนนะครับผมได้อันนี้มาแล้วทุกคนอ๋อแล้วมีให้คลิกด้วยทุกคนนะครับผมก็กดคลิกได้เลยทุกคนนะครับผมก็ไม่เกี่ยวกับขนาดนะถ้ามันขึ้นมาแล้วก็รีบกดคลิกเลยนั่นเองทุกคนนะครับผมใช่เพื่อความเฟี้ยวนั่นเองนะครับผมก็ลงง่ายๆประมาณนี้แหละทุกคนนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากให้เรา AFK ไว้แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับใครที่ขยัน AFK นะดันนี้นะครับผมเหมาะมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดเรา จบอีเวนต์นี้ไปแล้วนะครับว่าอาวุธเนี้ยมันยังอยู่หรือเปล่านั่นเองต่อมาเป็นบอสตัวนี้แล้วทุกคนนะครับผมบอสตัวนี้แหละ ก็นี่น่าจะเป็นม็อบไซโคนะครับผมเป็นน่าจะเป็นอะไรครูไซโคปะครูม็อบไม่ก็ไม่ดูเยอะนะครับผมม็อบไซโคนะผมก็จำไม่ผิดชื่ออะไรนี่แหละไกลๆหรือเปล่า นะเป็นคนไม่มีพลังเวทประมาณนั้นแหละนะครับผมนี่จะมีเวลาประมาณนี้ครับทุกๆ stage 10นั่นเองทุกคนนะครับเนี่ย117อะไรประมาณ110วินะครับผมก็จะมีประมาณนั้นแหละแล้วก็กดช่วยตีไปนะครับผม บอกเลยนะครับถ้าเกิดเรามีแค่ epic นะไอไม่ผ่าน20 wave นะต้องประมาณ ultra epic ประมาณ2ตัวนะครับผมผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเดียวจะผ่านหรือเปล่านะครับผมถ้าเราช่วยตีก็โอกาสก็ผ่านนะ เดี๋ยวผมก็เตียนไปชิวๆนะครับผมเดี๋ยวผมเร่งเวลาไปแล้วกันนะครับผมว่ามันจะได้ถึง wave เท่าไหร่นะครับผมมีepic อยู่2อย่างแล้วก็มี ultra epic อันหนึ่งนั่นเองทุกคนนะครับผม ก็ทำยากอยู่นะ ultra epic อ่ะ ทุกคนนะครับผมนี่ไปเห็น candy ป่ะเมื่อกี้นะครับผมเสี้ยววิที่แล้วน่าจะมี candy ตกอยู่นั่นเองทุกคนนะครับผมใช่แล้วก็นั่นแหละคือ candy ที่เราต้องเอานะครับผมมันก็ตกอ่ะก็ฆ่าได้เนี่ยเห็นป่ะตกประมาณนี้ทุกคนนะผมฆ่าได้มันตกนะครับแล้วก็ได้ candy แต่ละตัวเลยทุกคนนะครับผมใช่แต่ผมไม่รู้นะครับว่า1ตัวมันได้ candy เท่าไหร่นั่นเองทุกคนก็ลองตีกันไปนะครับผม <laughs> นี่ตกเต็มเลยนี่แหละให้เราเก็บ candy ไปนั่นเองทุกคนนะครับผมถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนนะครับผมอ๋อใช่ลืมบอกไปเลยว่าด่านนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ทุกคนนะครับผมใช่แล้วถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับไม่ต้องแย่งกันนั่นเองทุกคนเพราะมันให้กันทุกคนนั่นเองนะผมใช่เห็นมันตกอย่างนี้ใช่ป่ะเราไม่ต้องไปเก็บก็ได้นะเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วนะครับผมใช่นี่เห็นป่ะเดี๋ยวดูนะครับผมมันหายไปปุ๊บอ่ะเอาดูดเข้าตัวกูด้วยประมาณนั้นแหละไม่ต้องเข้าไปเก็บก็ได้นะฮะเพราะมันจะแชร์กันนั่นเองทุกคนนะผมใช่แบบเท่าเทียมนั่นเองผมโอเคก็เล่นกับเพื่อนได้สูงสุด4คนนั่นเองทุกคนนะครับผมก็ถือว่าเฟี้ยวดีนะ ก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับเพราะเล่นแล้วมันก็ไม่หัวร้อนนะผม <laughs> เข้ามาปุ๊บวางตัวแค่นี้ AFK ต่อเลยนั่นเองครับชิวๆครับผมโอเคเดี๋ยว AFK ต่อ โอเคทุกคนนะครับ wave 20กว่าแล้วนะครับผมก็ยังผ่านได้อยู่นะจะได้30นะ เอาแย่แล้วทุกคนนะครับผมมันจะไม่ไหวทุกคนแย่ละ9 8โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนนะครับผมนี่ขนาด20นะยังไม่ไปเลยทุกคนนะผมต้องมี2อันแน่นอน <laughs> ก็ถ้ามี2อันก็น่าจะผ่านได้แบบเลยชิวเฉียดนะครับผม fail นะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนโอ้แตกพ่ายเลยทุกคนนะครับผมมันไม่ไหวว่ะทุกคนเราต้องมีของมากกว่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเราโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู candy ดีกว่านะครับว่า candy จะมีอะไรมั่ง โอ้ได้มา100กว่านะครับผมได้ candy มา100กว่าทุกคนโอ้บอกเลยว่าเก็บยากมากเลยนั่นเองทุกคนน่าจะได้30 wave แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วทุกคนก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยทุกคนนะครับผมเชื่อละก็เพราะว่าวันนี้นะครับผมมันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับต้องรีบมาเก็บจับจองไว้นะเผื่อมันหมดก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมใช่เพราะว่ามันถ้าเป็นตัว limited นั่นเองตัวนี้นะครับผมโอเคมานั้นก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมขอบคุณครับ